สวัสดีทุกท่านครับผมพาทุกท่านมาชมรถตู้มือสองครับ คันนี้เลยครับทะเบียนฮนกฮูกรอเรือ3516กรุงเทพครับ หน้าตานี้เลยนะครับ นี่ครับหน้าตาสละสวยแล้วก็หล่อครับหน้าตาหล่อเลยนะฮะ ทะเบียนนี้เลยปี14ครับราคาตั้งไว้อยู่ที่74ครับ นะ74ก็คือ740,000นะครับผม หน้าตาแบบนี้เลยเดี๋ยวผมให้ดูภายนอกก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปชมข้างใน นะครับสเกิร์ตแบบนี้เลยล้อแบบนี้นะครับลายนี้17นะครับ ทางเข้าฝั่งนี้แล้วก็มาดูภายในครับ ดูภายใน ด้านหน้านะครับโอ้โหแอร์เย็นฉ่ำทีเดียว เครื่องเล่นแบบนี้นะครับ ครับ ประตูลายนี้ครับ แล้วก็ นี่ครับข้างในครับตั้งแต่ทางขึ้นเลย นี่ฮะ ทีวีพับทีวีสไลด์USB บลูทูธอะไรทั้งหมดฮะ แล้วก็ด้านหลังครับ หลังคา แต่งเต็มครับ นี่ครับลายนี้เลยแล้วก็เบาะ ตัวใหญ่ครับ9ที่นั่งครับ VIP นะครับ นิ่มๆเลยฮะ มีเบลทุกจุดครับ พื้นเป็นลายนี้นะครับพื้นปูนเนี่ย ปูให้สวยๆเลย นี่ครับปี14ครับราคาแจ้งไปแล้วเบื้องต้น นะครับ โอ้ยแอร์เย็นเลยขนาดเปิดประตูไว้นะ นี่ครับประตูดูดนะครับ แม็กลายนี้ เดี๋ยวผมพาชมรอบๆนะครับ แอร์บัสหลังครับแอร์บัสหลัง แล้วก็เครื่องเสียงเต็มครับ นี่ครับ ด้านหลัง ทะเบียนนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดไว้ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับนี่สเกิร์ตก็สวยแล้วฮะ ด้านหลังฝั่งนี้ครับ รอบๆคันเลย นะครับ นี่ฮะถ้าเห็นว่าสวยถูกใจอยากได้ไปใช้งานครับ โทรมาสอบถามพูดคุยก็ได้ครับพี่ศักดิ์ครับพี่ศักดิ์ลำดวน เต็นท์รถคุณกำไล อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับหาได้ไม่ยากครับเส้นทาง ลำดวนสุรินทร์นะครับอยู่ ใกล้ๆกับโรงพยาบาลลำดวนนะครับเมืองสุรินทร์เขตอีสานใต้รู้จักดีครับและก็วงการรถตู้ ก็รู้จักกันเป็นอย่างดีทีเดียวครับพี่ศักดิ์ลำดวน นะครับ เนี่ยสนจิตสนใจก็ สอบถามกันมาครับตัดสดรถได้หรือว่าจะไฟแนนซ์รถก็ได้นะครับ พูดง่ายครับคุยง่ายแล้วก็ที่สำคัญครับ service หลังการขายหายห่วงเลยฮะพี่ศักดิ์การันตีได้เลยเครื่องดี body สวยทุกคันครับที่เต็นท์ที่นี่เลยนะครับอันนี้ยกตัวอย่างมาให้ ท่านชมเพียง1คันนะครับ นะจาก7คันครับแถวหน้าเดี๋ยวผมให้ดูคันที่1คันที่2คันที่3คันที่4คันที่5คันที่6คันที่7นะครับ7คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับแต่ด้านหลัง5-6คันนะ มีเจ้าของกันหมดแล้วนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังให้กับช่องนี้ฮะ เดี๋ยวจะนำรถสวยๆรถตู้มือสองสวยๆมาฝากผู้ชมเพื่อเป็นการตัดสินใจหรือว่าเป็นข้อมูลให้กับท่านที่กำลังมองหาอยู่ ขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ